คนผิวคล้ำก็ใช้ได้อะคุณดี
เทียบกันสองข้างก็คือดี
งามมาก
ดูงานผิวมากเลยอะอะไรเอ่ยทุกคนวันนี้นะคะ ขวัญก็อยากที่จะมารีวิวนะคะ แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะที่เราไม่เคยเปิดใจให้เขาเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะแอบมีความรู้สึก อยากจะลองใช้น้องเขานะคะ ก็เลยไปจัดมารัวๆนะคะ ประมาณ 3-4 ชิ้นได้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Hourglass นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาก็โด่งดังมากๆนะในเรื่องของงานผิวสวยต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ การแต่งหน้าแบบที่เป็นงานผิวแบบนี้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนเป็นยังไง ไปชมกันค่ะ Hello ก็มาดูกันที่หน้าสดของเรากันเลยนะคะ ทางเรานะคะช่วงนี้ด้วยความที่อดหลับอดนอนนะคะ ตื่นเช้านอนดึกอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ใต้ตาของเรานั้น ทั้งแดงทั้งคล้ำทั้งอะไรต่อมีอะไรสารพัด
เอาละค่ะ มาดูน้องเขาก่อนเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Hourglass Vanish Concealer Blush นะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากเบาบางนะคะ ก็คือแบบเป็นธรรมชาติแต่ว่า pigment แน่นมากนะคะ ซึ่งขวัญเองก็ซื้อมาคู่กับตัวนี้เลยค่ะ แปรงนะคะ Vanish Airbrush Concealer นะคะ เป็นแปรงที่ใช้เกลี่ย Concealer คุณดูเรียบเนียนคือเนื้อธรรมชาติมาก
อันนี้เนี่ยตัวหัว applicator เนอะเขาก็จะเป็นแบบเห็นไหมคะ ทำการ dot น้องเขา แปรงที่ใช้สำหรับเกลี่ยคอนซีลเลอร์ของ Hourglass เนี่ย ขวัญเลือกสีเป็นสี fawn มานะคะทุกคนเพราะว่าอยากให้แบบว่าใต้ตาเราคลายความเหนื่อยล้าจากเดิม โอเคเลยนะคะ ปิดแบบว่าปานกลางถึง full ได้นะ แต่อาจจะต้อง buildable เห็นไหม คุณเทียบกันสองข้างก็คืออะไรเอ่ย นี่ขนาดแค่ลงคอนซีลเลอร์บางๆนะทุกคนแล้วแบบแต้มน้อยมากๆอ่ะนะคะ dot ไป3 dot เมื่อกี้ที่มันจะหลับก็คือโอ้ยสดชื่นมากเหมือนนอนมาเต็มแบบว่า 12 ชั่วโมง สิวหน่อยนึงคือเม็ดใหญ่เกิน ทั้งหน้าไหมถ้าจะแตกขนาดนี้ทั้งหน้าไหมถ้าตรงไหนที่เราแบบว่าต้องการปกปิดเป็นพิเศษอะก็คือใช้เป็นการ dab dab เอาแบบเนี้ยนะคะ นี่นะคะก็คือหน้าที่ลงเฉพาะคอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือแค่เน้นบริเวณกระจุกใต้ตากับบริเวณแก้มแก้มอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวอยากจะลองดูเนาะว่าการใช้แป้งฝุ่น Hourglass นะคะตัวนี้
และตัวนี้คือตัวดังตัวดีนะคะ Hourglass Veil Translucent Setting Powder ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นแป้งที่โด่งดังมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เนื้อบางเบามากดีมากจริงๆ อยากให้ลองค่ะทุกคน
วิธีการใช้ก็คือใช้จากฝาก็แล้วกันนะคะ ไม่ต้องใช้จากตัวตลับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ก็ใช้แปรง การแบบเช่นกัน ดีดี
แล้วก็มาถึงนางเอกของเรานะคะ Hourglass Ambient Lighting Edit Limited Edition สี Universe ค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 หลุมด้วยกันนะคะ อันแรกคือ Lighting Infinity Powder ที่มันโด่งดังมากๆ ทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ 2 อันนี้คือ Blush นะคะ ที่ทาให้แก้มระเรื่อแล้วก็ Bronzer แล้วก็ไฮไลท์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาสวอชให้ดูกันนะคะ จะบอกว่าสีแต่ละสีเนี่ยเขาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อเนี่ยเนื้อสัมผัสดีมาก texture ดีมาก pigment ดีนะคะ แล้วก็โอ้ย คนผิวคล้ำก็ใช้ได้อะคุณดีงามมาก
จากตลับเนี้ยนะคะ ขวัญก็จะใช้เป็นสีนี้ละกัน สีตุ่นๆหน่อย Pigment เขาโอเคนะ ขนาดเป็นสีแบบว่า ไม่ได้หนักมากนะคะ คือคนที่ผิวแบบว่าไม่ได้ขาวอย่างขวัญนะคะ ก็สามารถใช้ได้ดูดิเห็นปะสีก็ยังออกขนาดเป็นสีอ่อนนะ เราจะใช้สีนี้ ทาตา ทาเปลือกตา มือเลยแล้วกันเนาะ ก็เป็นเฉดออกน้ำตาลนะคะ ที่ขวัญเนี่ยชอบใช้อยู่แล้วแหละ ที่สันจมูกด้วยเลย เอาง่ายเข้าว่านะ ดึกแล้วขี้เกียจใช้แปรงเยอะ ตรงนี้สักหน่อยนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นไฮไลท์ พอดิฉันปัดตรงนี้นะคะ กรอบหน้าสักหน่อยนึง อันสุดท้ายนะคะที่จะทำนะ ก็คือการใช้แป้งนี้นะคะ ในการเซต Finish Powder นะคะ Infinity Powder ซึ่งเป็นตัวที่โด่งดังมากๆของเขานะ เดี๋ยวขอปัดขนตาอะไรแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวตัว Finishing นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ปัดทั่วหน้าเลย มันเป็นความที่แบบดูงานผิวมากเลยอะ ดี ดีมาก